สิบ เรื่องจริงสุดขั้วของชาวเอสกิโม ห้า เจาะน้ำแข็งจับปลา ชาวเอสกิโมใช้การตกปลาผ่านรูเจาะในน้ำแข็ง ice fishing โดยใช้หอกหรือเบ็ดแบบโบราณ เจาะน้ำแข็งที่อาจหนากว่า หนึ่ง เมตร ในอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง เพื่อจับปลาจากใต้ทะเลสาบที่ยังมีชีวิตอยู่ หก พวกเขาเดินทางด้วยสุนัขลากเลื่อน เร็วระดับ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนมีเครื่องยนต์ ชาวเอสกิโมใช้สุนัขลากเลื่อนเป็นพาหนะหลัก เดินทางข้ามหิมะและน้ำแข็งในระยะไกล หมาลากเลื่อนสามารถวิ่งได้เร็วถึง ยี่สิบถึงสามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทนทานต่อพายุหิมะได้ดี
เจ็ด
ต้มซุปด้วยหินร้อนไม่ใช้หม้อ ในอดีตชาวเอสกิโมไม่มีหม้อโลหะหรือเตาไฟ พวกเขานำหินไปเผาไฟจนร้อน แล้วหย่อนลงในภาชนะหนังสัตว์ที่ใส่น้ำและเนื้อสัตว์ เพื่อให้หินถ่ายความร้อนต้มน้ำกลายเป็นซุป